ปิดฉากงานรับปริญญาด้วยการสังสรรค์รื่นเริงกับงานราตรีบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยสยามค่ะ ซึ่งงานนี้เป็นการเลี้ยงส่งให้กับเพื่อนๆบัณฑิตทุกคนที่จบในปีนี้ เอาเป็นว่าเราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
สำหรับงานราตรีสยามห้าสิบห้า
เราทีมชาตินะครับ นี่เป็น
นั้นเป็นงานที่เราจัดขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์
เวอร์ชันที่ไปแข่งที่ซีเกม
อัน
นะ
สองข้อ
นี้ของแท้
ข้อหนึ่งก็คือเพื่อ
อันนี้เขียนไว้ ประเทศอินโดนีเซีย
ฉลอง บัณฑิตที่ได้รับ
นะครับ
ล่าสุดเลยครั้งล่าสุดเลย
ปริญญา
ซีเกมครั้งที่ยี่สิบหกที่อินโดนีเซียปีสองพันสิบเอ็ดเมื่อปลายปีที่แล้ว
แล้วก็วัตถุประสงค์ประการที่สองก็คือเพื่อให้ศิษย์เก่า นะครับได้มีโอกาสกลับมาคืนเหย้า
ต้องบอกว่าครั้งที่ผ่านมานี้นักกีฬาไทยทำผลงานได้ดี
อีกครั้งหนึ่งตอนนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก
เขาเรียกอะไร
เรายังเป็นวิทยาลัยอยู่นะครับเราใช้
เป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันในครั้งนี้เลยใช่ไหมคะ
เออสัญลักษณ์การแข่งขัน
คำว่า ราตรีสยาม
การูด้าเออเขาเรียกนกการูด้าเป็นแบบครุฑ
สองพันห้าร้อยสิบหก ครั้งนี้เราก็เลย
ดู
อ่า
ถือว่าเป็นการอนุรักษ์คำ
ได้ประโยชน์ขึ้นมาแล้วที่ไปมาเนี่ย
โอ้แค่ไปมันรู้แค่นี้แหละ
คำนี้ นะครับซึ่งก็เป็นคำ
ไปถึง
ตัว
ที่ดี
นั้นรู้
การูด้านี่แหละ
เพราะว่า
การูด้าเนี่ย
เป็นการจัด
อ่าเป็น
โอเค
งานที่สามารถจะรวมวัตถุประสงค์ต่างๆไว้ด้วย
สัญลักษณ์พิเศษ
โหเท่นะ
กันลมเป็นที่ระลึกที่ดีมาก
กัน ผมเองก็ขอ
อ่า
อ่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีชิ้นสุดท้ายปิดสวยๆเลย
ให้บัณฑิตทั้งหลายได้ระลึกไว้ว่าเราเป็นความหวังของสังคม
เริ่มต้นที่
นะครับ ขอให้เราคิดดี
ตัวนี้แพงอยู่
ปฏิบัติดี
แพงนะ
แพงแพงแพง
นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้คิดถึง
สตาร์ทหนักๆเลยได้ไหม
สตาร์ทหนักๆเอาสี่เก้าเก้าแล้วกัน
ประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน
โอ้โหใกล้เคียง
นะครับ และทาง
ใช้ได้ใช้ได้
มองตาก็รู้ใจ
ในนามของคณาจารย์นั้นก็ขอ
ขนาดนั้นเลยแต่อย่ารู้ใจกันดีกว่าอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะเริ่มต้นตรงนี้ขอจัดหนักเลยชิ้นสุดท้ายตรงนี้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันนะคะใครจะให้มากกว่า
อวยพรให้ศิษย์ทุกคนนั้น ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงานเพื่อที่จะเป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัย
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทยก
สยามอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับภายในงานมีการจัดกิจกรรมและการแสดงบนเวทีมากมาย เอาเป็นว่าเราไปดูกันต่อเลยค่ะ
อาทิตย์แล้วหรือเปล่าที่จะคลื่นลม
เราห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นทางขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เรา ไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ ที่คงมีน้ำตา อะไรที่มองหา มันอยู่ห่างออกไป แต่ความหวังแค่เล็กๆก็พอแล้วเพื่อปลอบใจ ก็คงไม่ ว่าเกินกว่าจะพบกัน ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งเธอมาถึงเป็นหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป
มีดาวอยู่หลายดวง ฉันขอได้ไหมสักดวง ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็น ยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอก แรงไป
อยากเป็นคนที่เคยเชิญชา คือวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สักตา Hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
ขอเสียงปรบมือให้กับชมรมประสานเสียงของมหาวิทยาลัยสยามด้วย
ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่งานราตรีสยามครับซึ่งแน่นอนวันนี้เราก็มาร่วมกันฉลองความสำเร็จของบัณฑิตนะครับ
ใช่แล้วค่ะหลังจากที่ได้เข้ารับปริญญากันไปเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านอธิการบดีนะครับซึ่งท่านจะขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะครับให้กับอาจารย์ด้วยนะครับดรพรชัยมงคลวณิชอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เป็นการให้กำลังใจกันนะคะโอ้โหฝึกซ้อมกันมาทั้งครูทั้งอาจารย์ทั้งนักเรียนนักศึกษาต่างๆ
ขอแสดงความยินดี กับบัณฑิตทุกท่าน และก็ขอแสดงความยินดี กับศิษย์เก่าหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จ ในด้านต่างๆผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในวันนี้ซึ่งเป็นช่วงใกล้กับ วันตรุษจีนหรือวันปีใหม่นั้นก็คงนำความสุขมาให้กับทุกๆคน
ขอให้ทุกท่านนะคะร่วมกันถ่ายทอดผ่านบทเพลงในค่ำคืนนี้นะคะกับมาร์ชมหาวิทยาลัยสยามนะคะ
พวกเราภูมิใจในเกียรติศักดิ์ศรี ด้วยสามัคคีมีในใจตน มหาวิทยาลัยสยามนามมงคล เพื่อปวงชนทั่วเขตแดนไทย
งานนี้นับว่าเป็นการฉลองให้กับบัณฑิตที่จบใหม่จริงๆ แอบกระซิบนิดนึงว่างานนี้มีศิลปินดาราที่จบในปีนี้อีกด้วย แต่จะเป็นใครนั้นไปถามความรู้สึกของเขากันค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นงาน ราตรีสยามนะครับสองห้าห้านะครับก็รู้สึกดีใจนะครับจริงๆพยายามเรียนมาตั้งแต่ประมาณหกปีที่แล้วไม่ได้หกด้วยประมาณสิบปีที่แล้วนะครับแล้วก็ก็ก็เรียนแล้วก็ทำงานไปก็เลยเรียนไม่จบครับก็เลยเพิ่งกลับมาเรียนแต่ปีนี้ทำสำเร็จครับสามปีครึ่งจบครับก็รู้สึกดีใจครับจริงๆหน้าที่การงานก็ สำเร็จกว่าที่คิดเยอะแล้วนะครับปีนี้ปริญญาใบนี้ก็ทำให้พ่อให้แม่ครับก็ก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณครับขอบคุณมหาลัยนะครับที่ ที่ กรุณาให้เข้ามาเรียนนะครับ ขอบคุณท่านอธิการนะครับที่ที่ให้ผมให้ทุนผมเรียนตั้งแต่แรกทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแบบมีชื่อเสียงขนาดนี้ ท่านก็รับเข้าเป็นนักเรียนทุนนะครับ ขอบคุณคณะอาจารย์นะครับที่ที่ที่ช่วยเหลือจนจบนะครับ ขอบคุณครับ
นอกจากศิลปินดาราที่จบแล้ว บัณฑิตใหม่ที่จบในปีนี้ก็ต้องรู้สึกดีใจอย่างแน่นอน เราไปถามความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ
สำหรับงานวันนี้นะคะก็คือเป็นงานคืนสู่เหย้าของมหาลัยเรานะคะ
ค่ะคืนสู่เหย้าของเรานะคะก็คือแบบว่าให้เลี้ยงเพื่อนๆที่จบไปแล้วนะคะ แล้วก็มางานวันนี้นะคะ
ค่ะภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะจบแล้วนะคะ ยังไงก็หางานทำนะคะ แล้วก็
สู้เพื่ออนาคต
ค่ะสร้างชื่อเสียงให้กับมหาลัยของเราค่ะ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่สั่งสอนพวกเราจบแล้ว
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของมหาวิทยาลัยสยามนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจมากที่ได้เรียนจบที่นี่นะครับ
รู้สึกดีใจนะคะที่ที่จบที่นี่แล้วก็ แล้วก็ดีใจที่มหาลัยยังต้อนรับดีอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณทางมหาลัยนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ
ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ อบรมสั่งสอนพวกเรามาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่จนเราจบปริญญาตรีนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ราตรีสยามวันนี้นะครับ ก็ดีใจมากครับที่ได้เจอเพื่อนๆเพราะตั้งแต่จบกันไปต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำงานครับ ไม่ค่อยได้มาเจอกัน ก็รวมๆกันวันนี้ก็มากันเกือบครบครับ
มาเจอกันวันนี้ก็ภาพเก่าๆที่เคยเรียนด้วยกันก็ย้อนกลับมาก็รู้สึกดีครับ คิดถึงเพื่อนๆครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับ ขอบคุณมสยามที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกัน ได้เรียนหนังสือ แล้วก็สร้างคุณภาพให้พวกเราได้ออกไปเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติครับ
ค่ะวันนี้ก็สนุกดีค่ะ ได้มาเจอเพื่อนๆ ได้มาถ่ายรูปกับเพื่อน
ๆ ดีใจค่ะวันนี้ที่ได้กลับมามหาลัยอีกครั้งหนึ่งก็สนุกดีค่ะ
ขอบคุณมสยามนะคะ ที่ได้จัดงานดีๆอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ
หลังจากการเลี้ยงสังสรรค์แล้วยังมีการประมูลของรักดาราอีกด้วย แต่ว่าจะมีอะไรมาให้ประมูลนั้นไปดูกันต่อเลยค่ะ
สิบเก้า บาทแล้วกัน
โอ้โห
ง่ายดี
เก้าสิบเก้า บาท
เท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครให้มากกว่า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ช่วยแสดงตัวด้วยนะคะ
ให้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ ชูเลยค่ะ ชูเลยค่ะ
ก็เป็น ห้าร้อย ห้าร้อยเลยนะครับ
ที่ซื้อเพราะว่าเจ้าของหล่อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาอ๋อยครับ
อาอ๋อยได้หมูใจบุญไปนะคะ ถ่ายรูปก่อน
พร้อมลายเซ็นของดาเอนโดฟินด้วยนะครับ
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เอาล่ะ สตาร์ทที่เท่าไหร่คะ
เหมือนเดิม
อัตราเดียวกัน เก้าสิบเก้า บาท เอ้าชายหนุ่มเสื้อขาวคนนั้นคุณอาร์ตนั่นเองให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
คุณอาร์ตให้ หนึ่งพัน บาทครับ
หนึ่งพัน บาท
โปสเตอร์ของดานะครับใน Green Concert หมายเลข สิบสี่ ดา and the Idol นะครับพร้อมลายเซ็นของคุณดา
ใช่แล้ว
ดาเอ็นโดรฟินนะครับซึ่งเป็นศิษย์ปัจจุบันเรียนนิเทศศาสตร์อยู่ อันนี้เป็นผ้าพันคอของโบภัคมลใช่ไหมอยู่ช่องเจ็ด
ใช่
ถ้าคุณคุณก็คือ
เจ้าหญิงพิกุลทอง
เออ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท มีใครให้มากกว่า เก้าสิบเก้า บาทครับ สองหรือสามฮะผมสองโอเคสองร้อยบาทครับ
อ่า
ห้าร้อยบาทมีใครสู้ไหมฮะสองพันบาทนับสอง มีไหมครับ นับสามครับเอาละครับผ้าพันคอผืนนี้ สองพัน บาทนะครับคุณพี่ด้านหน้า
ช่วยกันนะคะสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะคะรายได้ตรงนี้เราจะนำไปช่วยเหลือนะคะ
งานนี้คงทำให้เพื่อนๆบัณฑิตใหม่ปลาบปลื้มกันไปตามๆกันนะคะ ยังไงก็ขอให้บัณฑิตใหม่ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างที่ตั้งใจกันไว้ทุกคนค่ะ
เออวันนี้เป็นงานราตรีสยามนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราในฐานะที่เป็นรุ่นน้องค่ะ อยากจะอวยพรให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จ ในชีวิต การงานหน้าที่นะคะ
วันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พวกพี่ๆจบแล้ว แล้วทีนี้ก็ขอให้พวกพี่ๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆกับวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปค่ะ แล้วก็ปีห้าห้าค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพวกรุ่นพี่ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
De mi ilusión y mis anhelos.